เด็กๆคะรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน รู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไรฮะอย่าเพิ่งทำพัง
ผมรู้ครับ
คุณรู้
ใช่
อะไรคะ
ผมรู้ว่ามันคือ ฟอยล์ภูเขาไฟ
โอ๊ยเงียบไปเลย
เอ้า
วันนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมทุกคนมันคือฟอยล์ภูเขาไฟ
เงียบเลยเงียบเลยนะคะ คุณทั้งคู่คะวันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟระเบิด
แล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดมัน
อ่ะให้มิก้ากับมิย่าพูดดีกว่า วันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟระเบิดอ่ะบอกพี่เกี้ยวนะคะ วันนี้เราทำอะไรคะ
โดไฟ ระเบิด
ระเบิด
โไปบังเบิด
โอเคภูเขาไฟระเบิดใช่ค่ะ
เนี่ยเราไม่คว้างไม้อย่างนี้นะลูก
นี่
อันนี้เดี๋ยวขอค่ายหนึ่งคว้างไม้อย่างนี้นะอีกหน่อยไม่ได้เป็นนักร้องละอันนี้บอกให้เลย ถ้าเรารักในอาชีพเราอะเราไม่ควรจะทำอย่างนี้กับของอันนี้หยุดก่อน
2 ขวบ
อาชีพไปอีกจ้ะคุณพ่อเคยทำไหมภูเขาไฟระเบิดอะตอนเด็กๆอะ
ผมอะไม่เคยหรอกเพราะผมอะเกิดมาไม่ทัน
ฮะทันตั้งแต่ยุคแม่ยุคพ่อเธอแล้ว โรงเรียนไม่เคยทำหมอนิทรรศการ Science Week อย่างเงี้ย จะบอกว่ามันทุกยุคทุกสมัยจริงๆ เพราะว่าตอนเด็กๆอะ Science Fair Science Show Science Week
เขาเรียกว่างานนิทรรศการวิทยาศาสตร์ หรือสัปดาห์วิทยาศาสตร์นั่นเอง
ใช่ เราก็จะมีอันนี้ที่เป็นฮอตฮิตมากๆ ก็คือการทำภูเขาไฟลาวาระเบิดโลกแตกอะไรก็ว่ากันไปมีกล้าคิดว่ามันว้าวไหมครับ
ว้าว
เหรอ ชัวร์หรือเปล่า ชัวร์อ่ะไปหยิบไดโนเสาร์มาให้แบบนี้ค่ะ
อ้าวไปหยิบไดโนเสาร์มา
mission แรกครับเด็กๆไปหาไดโนเสาร์มาก่อน
อ่ะไปหาไดโนเสาร์จากพี่ปิวค่ะไปถามพี่ปิวดูซิว่านางจะหาไดโนเสาร์เจอไหมเสาร์อะค่ะ เอามาเลยค่ะ
นี่ขอครับพี่ก้าครับ
นี่
ครับ
มีภูเขาเนี่ยเขาก็มีไดอะไรคะ
ไดโนเสาร์
ใช่เขาไม่ได้มีหมาเหมือนพี่สมอ่ะระวังเลยค่ะไดโนเสาร์อยู่ใกล้ๆภูเขาไฟ แล้วทีนี้นะ
เดี๋ยวนี้ขอหยิบเพิ่มนะมันต้องหลาย ๆ ตัวใช่ไหม
หลาย ๆ ตัว อันนี้ก็คือเบกกิ้งโซดากับผงฟูใช่ไหม
เบกกิ้งโซดา I got baking soda
เราจะใส่
ขั้นตอนคือยังไงฮะ
เราจะใส่เบกกิ้งโซดาผสมผงฟูเนี่ย เข้าไปปาบสองปาบสามปาบสี่
เราจะให้ไดโนเสาร์วิ่งวิ่งวนกันไหม
เราจะใส่สีผสมอาหารเข้าไป
ก่อนไม่ยาก
อ่ะดูก่อนนะ
ก่อนไม่ยากเอานี่ไหนค่ะ
เมียจะใส่ไหมคะ นี่
ไม่มีใครสนใจไดโนเสาร์แบบนี้เลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยมันฟูแล้วนะฟูแล้วนะ
ยาก
นี่มันภูเขาไฟระเบิด
ผมว่าตื่นเต้นสุดก็ผมนี่แหละครับ
ว้าวเป็นไงคะมันว้าวไหมคะ ว้าวจริงๆหรือว้าวปลอมๆคะ ว้าวปลอมว้าวปลอม
มันมีของมีย่านี่ไหน
เมียค่ะเมื่อกี้นี้ตอนที่เมียว้าวเมียว้าวจริงหรือว้าวปลอมคะ
ว้าวปลอม เมียบ้าปลอม ขอย่านี่ไหนค่ะได้ไหมคะ
อ๋อ มามีทำผงให้แล้วเดี๋ยวน้องๆใส่ที่เป็นน้ำส้มสายชู
ใช่อันนี้ใส่หมดเลยนะใส่หมดเลยนะ
อ่ะ
โอเค
สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะ
ว้าว สนุกไหมคะ
ไอ้ภูเขาไฟระเบิดไดโนเสาร์ก็ ตายไปเลยมุ่ง Goodbye ไดโนเสาร์
แล้วใครล้างไดโนเสาร์อ่ะ
daddy ไงคะมงไปเลยไอ้หยา
สนุกไหมคะ
ลูกครับ
สนุกครับ
คะ อ่ะคุณพ่อสรุปกิจกรรมหน่อยสิคนที่ไม่เคยทำเนี่ยยังไง
สำหรับผมเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่า ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับผมรู้สึกว่าคนที่ว้าวที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นผม เพราะว่ามันว้าวมันมาได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีสำหรับเล่นกับครอบครัวได้นะครับผมแล้วก็อาจจะใช้แบบว่า เงินนิดน้อยน้อยๆใช้ทุนน้อยๆสำหรับผลิตของ เล่นชิ้นนี้ขึ้นมาถูกไหมครับ
ถูกถูกไม่แพงไม่แพงก็เป็นของที่แบบหาได้ตามป้งซูเปอร์อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ให้กำลังใจบ้านของเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ